ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรก โดยการฝึกซ้อมในวันนี้เป็นการฝึกซ้อมเบาๆ ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ สอง ชั่วโมง โดยเน้นไปที่การยืดร่างกายปรับตัวให้เข้ากับเวลาที่แตกต่างจากประเทศไทย โดยโค้ชออสเปิดเผยถึงสภาพร่างกายนักกีฬา ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรไม่มีใครป่วยหรือบาดเจ็บ การเดินทางล่วงหน้ามา สาม วันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ จากการช่วยเหลือและประสานงานของคนไทยในประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนที่ทีมชาติไทยจะเข้าสู่ระบบของฝ่ายจัดการแข่งขันในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์ที่ สาม วันที่ สิบ กรกฎาคม ทีมชาติไทยพบสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ทีมชาติไทยพบเยอรมนี วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ทีมชาติไทยพบสาธารณรัฐโดมินิกัน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ทีมชาติไทยพบแคนาดา